โลกเก่ามันเป็นอย่างนี้วะ
สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้ก็อยู่กับวอกผี ว่าบันไดสูงชัน
สิ ช่างน่ากินเหลือเกิน
ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กับโรงพยาบาลร้างกับอะไรก็ไม่รู้
น็อตไปไหนอะน็อต
อุ้ยอีมีไม้บูมมีไม้บูม ไม้บูม
เฮ้ยขอ
ไม้บูมนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้นั่นตัวใหญ่ปะ
ตัวสลิง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สลิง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 
ใครโดนดึงใครโดนดึงเฮ้ย
ช่วยด้วย
ถ่าย
เฮ้ยใจเย็นครับพี่
ถ่ายถ่ายก่อน
Oh no
พี่ชาย
Oh no
พี่ชายใจเย็นพี่พี่ชายใจเย็นพี่
No
โดน
พี่ชายใจเย็น
Don't help me
โอ้
พี่ใจเย็นพี่อย่าทำผมพี่
เจ็บมาก
ซ้าย
อยู่นี่อยู่นี่
ช่วยด้วยอุ้ยช่วยด้วยมันตัวนั้นยังอยู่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 
จ๋า ถ่าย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 
อยู่ครบเลย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
กันเยอะ
ตายยังอยู่เลยยังอยู่ยังอยู่น่ะ
พี่เจ็บมากพี่เจ็บมาก
ห้องนึง
ฮัลโหลฮัลโหล เมื่อกี้มีคนตายหนึ่งคนในสถานที่นี้นะครับหรือโรงพยาบาลใครวะน่ะ เด็กถือมีดครับไปแล้วครับ
เฮ้ย พี่โดนทีเดียวพี่ตาย
เฮ้ย กลัวหมดกลัวหมด
ไม่นะแต่นี่ก็ทำให้เรารู้ว่า อย่าชักช้า
ผมโดนข้ามหมงยานอะแม่งโคตรน่ากลัว